โอ้ย
เดี๋ยวจบเดี๋ยวจบ
ไทยไดมาไทยไดมารู
เสื้อดำวันนี้เว้ยวันนี้เสื้อดำเว้ย เอาหน่อยเอาหน่อย
หน่อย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 
ไทยแก๊งไทยแก๊งมาครับมาครับ
เจอนิวคาสเซิลเหรอเนี่ย
นิวคาสเซิล
เจอนิวคาสเซิลนะ
หวานนะหวานนะ
เฮ้ยเราได้เคลียร์ลูกสูตรปะ
วานวาน
สูตรเราสูตร
โอเคโอเค
บางเรื่องเลย
เอ้า
ได้ได้ได้วิ่งต่อ
ไปไปได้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 
ได้ได้วัน
อุ้ยบอล
ได้ดู
เฮ้ย
ได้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  อืมโอ้โอ้โนโน
อย่างนี้ไม่ดี
นิดนึง
โอ้ยกระตุก
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเข้าจัง โอ้โห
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 โอ้
สวย โอ้โห
โอ้โห
กองหลังเรายืนอย่างเดียวเลย <laughs> ยืนล้วนๆแล้ว ไปอยู่ดิ
ได้ไหม
อืม
อ่า
อืม
โอ้ยเพื่อนเนื้อย่างอัศวาน
จะได้จะได้เอ้ยเราลบไป
ไปเลยรอน
หวานอยู่ไหน
เลยไม่ต้องสน
รอน
โอ
เรา
สู้
้
ไม่ได้เอาก็อยู่ด้วย
ๆยิงเลย
เออ
เอ้ย
กูได้ยิงเฉย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดือยากยิงก่อน
ยิงไปก่อน
หวานหวานมันรอหน้าเลย เซกินเนื้อย่าง
โอ้ย
จังหวะนี้
สวย
ส่งไกลยากแล้วเราต้องใกล้ๆก่อนวะ
ได้ได้ได้หมดแรง
หมดแรงหมด ความหวังนั่งน้ำตารินโอ้โห
โอ้โห
บอทแม่ง
กองหลังแม่ง
ได้แค่ยืน
เดือกับกรวย
สไลด์อุ้ยลืมลืม
เฮ้ย
อุ้ย
ลืมลืม
ระวังระวัง
ลืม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 
กระหลังมาดีเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็บินเลย
ลืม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 
เฮ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ยไม่ล้ำด้วย
ล้ำ เอ้า
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเราบอกเขาว่าเรา
แย่จริง
แค่หนึ่งผืนพอ <laughs> บอกเขาเลยบอกเขาเลยอ๋อหลุดครับครับ
เออเข้าเท เขาบอกเองก็เล่นตั้งนาน <laughs> เล่นจนจบ
อืม